ง่ายต่อไปนี้ไม่ต้องคิดเองแล้วครับว่าเราได้เปรียบอยู่หรือว่าคู่ต่อสู้ได้เปรียบครับ
ครับ
คะแนนโชว์ให้เห็นโชว์ให้ดูเลยครับป่าเด้งครับต้นขาซ้ายครับ
ประสบการณ์เป็นรองครับแต่ว่าวันนี้ได้ใหญ่ครับ ไปขวามาครับฉลามศึก
เพราะว่าคู่ต่อสู้โดนก็มีปัญหาทั้งคู่ครับหมัดมาแล้วแข้งขวาครับเตะกระเด็นเลย
มากนะครับยืนใกล้ๆตรงนั้นเลยครับแล้วรอหวดเจอถีบกระเด็นเลยครับศักดิ์ศรีรุ่นพี่แล้วครับตอนนี้สับขาครับมา
โกนออกครับแข้งขวาครับฉลามศึกครับ
เตะน้ำกระจายเลยครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหดูครับตรงเหนือคิ้วขวาครับขึ้นไปครับโอ้วันนี้พละกำลัง มาเต็มที่เต็มถังจริงๆครับฉลามศึก ยัดเข่าเข้าไปครับบุกแหลกครับตอนนี้ยัดอีกทีหนึ่งครับ มีฮึดหรือเปล่าครับพยายามเด้งตีครับแต่เกี่ยวเชือกกรรมการดีออกมาเอ้าโอ้ล้ม
โอ้นี่ครับ ต้องนับครับไหวไหมครับ ไม่ไหวครับ
Winner by technical
นี่ครับดู
knockout Red Corner ฉลามศึก
จังหวะก่อนนะครับ
ส.ข.เล็กทวีวัฒนา
นี่ครับ มีรอยสักที่มีความหมายทั้งคู่แหละนะครับ
ครับ
เพราะว่าหน้าอกของ
ดู ไปครับเอาแล้วครับบวกกันแล้วครับแม่มันต้องอย่างนี้ครับ แฟนมวยชอบครับแบบนี้มาแลกกันดีกว่าครับเจอฮุกซ้ายครับหมัดโอ้โห
อ้าว โดนครับ
หมัด
เอาครับแล้วก็ที่สำคัญคือโดนไปแล้วนะครับโดนไปแล้วครับแล้วจังหวะเอาคืนยังไงครับ เอาครับ เตะเจาะยางครับนี่ครับออกมาครับคู่นี้นี่กระพริบตาไม่ได้นะโดยเดโน
อย่ากระพริบตาครับเดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ดนะครับ
ยังไงครับต่อยหมัดครับธนเสกสรรครับ
ครับนักชกมวยไทยนี่ประมาทไม่ได้ครับเอาขวาของเสกสรรขวาของบาบาฮักกี้ครับมี
อ่านครับ เกี่ยวแล้วก็คืนด้วยหมัดครับโอ้โหนี่ครับโดนเหมือนกันครับแม่ รับครับเตะขวาเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยแข้งขวาครับม้วนแล้วก็ลงไปเลยครับ
ครับเอาแล้วครับทุบลำตัวครับ มาบาบักบอกสบายฮะ ท้าทายกันพอสมควรครับ
อ้าวคนต่างมีลูกโอ้โหโดนเข้าไปครับต่อยคืนครับหล่นเลยครับ โอ้นี่ครับต่อยซ้ายครับเต็มเต็มครับ น็อกเลยครับโอ้โหครับสะใจจริงๆครับ
Corner เสกสรร
เรียบร้อยครับยืนยันครับเสกสรร ช.ไทยเศรษฐ์ครับโอ้มาประเดิมครับ ครับนี่ครับ ทุบซ้ายครับยังครับท้าทายอยู่ครับ แล้วอีกทีครับ นี่ครับโอ้โหโดนปลายคางครับจุดสลบครับตรงนั้นครับ ตาค้างเลยครับ ดูอีกมุมครับโอ้โหนี่ครับเต็มเต็มดีเหลือเกินครับ ฮุกซ้ายครับ เรียบร้อยไปครับจบยก2เท่านั้นเองครับ ถีไปก่อนครับ ทางด้านพยัคฆ์ศรีขอนครับ พยัคฆ์ศรีขอนเพชรแสงทองครับนี่ครับอีกที
ค่อยขยับหาจังหวะเข้าไปครับบิน
ให้เปิดโอกาสให้ด้านบินถึงตัวครับ พยัคฆ์ศรีขอนครับ รับไปก็มีจังหวะตอบโต้ครับสับศอกมาแล้วครับศอกมาอีกทีครับ เอาครับคนหนึ่งมีเข่าเหมือนกันครับทางด้านพยัคฆ์ศรีขอนครับบินคีบครับขึ้นคอคีบหมุนหาเหลี่ยมครับตีเอาครับเอาแล้วครับ ดูครับจังหวะสับศอกครับแตกหรือยังครับยังครับยังไม่แตกก็ยัดกันไปก่อนครับ แก้เลยครับนี่คือลูกแก้ครับ แก้เข่าด้วยศอกไม่เป็นไรครับ เดินต่อสู้กันต่อครับสับศอกสับอีกทีโอ้โห หล่นเลยครับ นี่ครับจบเลยครับ เวทีของเราเนี่ยมีทีมแพทย์คอยดูแลอยู่แล้วนะครับ
Technical knockout on round three. The winner is Blue Corner
นี่ครับ โฉมหน้าผู้ชนะครับพยัคฆ์ศรีขรเพชรแสงทองครับ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่3ครับ โอ้ไปครับว่าช็อตไหนยังไงครับช็อตนี้บินบิดเอาพยัคฆ์ศรีขรล้มลงไปครับ แล้วก็จังหวะนี้ขวางแทงครับโอ้โหเกือบโดนคางครับ นี่ฮะเข่าแหลมแทงเจ็บครับแต่ว่าจบตรงนี้ครับโชะเดียวครับโอ้โห ช้อยเก็บฉากครับเด็ดขาดจริงๆครับดูมุมนี้ครับปักเขาให้ครับ
โอ้โหนี่ครับเต็มๆครับ
โอ้
ศอกขวาครับ
ครับ นะเพราะว่าเดือดนะถือว่าแลกอาวุธกันครับสนุกเลยฮะ
เดินต่อครับเตะซ้ายครับสกัดไว้ก่อน
นี่ฮะโอ้โหลูกขวางครับวันนี้ขวางแล้วก็มีศอกด้วยฮะ
ล็อกได้แต่ดูขาครับ การตั้งกำแพงของทางด้านขุนศึกน้อยครับ ขวางแล้วต่อยหมัดครับโอ้โหนี่ครับต่อยคืนซ้ายมาครับทางด้านขุนศึกน้อย
ตอนนี้นี่พายุเข่ามาแล้วนะครับพายุเข่าของทางด้าน10 แสนเอากดคอลงมาครับ10 แสนเด้งตีครับ
เจอขวางถึงตัวอีกแล้ว10 แสน ยังไม่ตีครับเอาครับขึ้นแทงได้ครับ ขุนศึกน้อยสับศอก
คงเดินครับ10 แสนครับโอ้โหวันนี้นี่แกมาแบบเต็มเต็มถังจริงๆครับ ไม่เปิดโอกาสให้ขุนศึกน้อยนี่ผิวได้เลยครับเกมเดินบ้างครับเอาละครับต่อยหมัดเอาโดนครับแม่ทำเป็นเล่นไปครับ10 แสน
แต่นั้น10 แสนครับแม้ว่าจะไม่เดินครับออกมาอยู่ในเกมรับแต่ก็มีการป้องกันตัวแล้วก็มีการตอบโต้ให้เห็นครับยัดเข่าไปครับถีบนี่ครับเกือบครับเกือบครับ แม่ลื่นครับ เคาะซ้ายครับ เคาะขวาแล้วก็เติมด้วยหมัดซ้ายครับสภาพทั้งคู่นี่ก็ถือว่า สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับรวบรวมคะแนนครับกรรมการอวยพรเขียวกุ้งครับ แล้วก็ส่งต่อไปที่ ประธานผู้ตัดสินนะครับอาจารย์เค้กนะครับอาจารย์ไพบูลย์นะครับ รวบรวมคะแนนนิดนึงครับแล้วก็จะมีการชูมือยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ
And the winner is That's number one. The winner is Red Corner 10 แสนนกเขากม.11 Just number one give score point to
นะนี่อยู่ใต้ครับ โอ้เป็นคนที่ เรียกว่า รักในแม่ดูจากทรงมวยแล้วเนี่ย มีโอกาสน็อกกันสูงเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูครับว่าใครน็อกใครโอ้โหเดินเข้าหาครับ
ครับขยับเข้าไปครับอาชาฟครับ
อาชาร์ปนะออกเสียงไม่ถูก
เอาครับขยับซ้ายครับมาครับลักสุราชครับแกสูงดีจริงๆนะครับแทงซ้ายครับ ครับ ซ้ายครับลักสุราชครับยาวกว่าครับแต่ยังตั้งรับครับ แต่จังหวะกว่าจะไปถึงตัวนี่ต้องฝ่าดงแข้งของท่านรักสุราชก่อนครับ เดินครับท่านอาชาฟครับ ก็ต้องลงทุนแหละครับ เดินให้ได้ครับเดินเข้าไปใกล้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้ระยะต่อยได้โอ้นี่ครับก้านคอครับ หัวปักเลยครับสุดท้ายยังไงครับไม่ไหวครับโอ้จบครับ
And we have the winner by technical knockout on round two.
แต่เด็ดขาดจริงๆครับ นี่ฮะรักสุราษฎร์มราชภัฏสุราษฎร์นะ ครับ
The winner is Blue Corner Rasuda Morachapa Surat.
เอาชนะ ดูภาพช้านะครับโดนยังไงครับโอ้โห น่าจะโดนบริเวณขมับนะครับ โอ้โหมันพยายามจะลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับปักเขาให้ครับ โอ้โลกหมุนครับ ใครดับไฟ <laughs> อาชาร์บอกใครดับไฟ นะครับไม่ไหวจริงๆครับ
แต่ดูเรื่องของรอยสักแทททูด้านหลังของทางด้านเดวิดนี่ ถือ Facebook นะครับ T Sport 7ครับ เตะซ้ายครับขวาขึ้นไปครับเดวิดครับ จะเตะยังยึกยึกยักยักหน่อย
นะแพ้ชนะค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ก็วันนี้กาวรูดเลยนะมีคู่เอกไหมที่ไม่น็อก
ใช่ครับมีแค่คู่เอกคู่เดียวครับ
ซ้อมก็ได้ไม่ซ้อมก็ได้ไม่ได้ฮะต้องซ้อมครับ
โอ้โหนี่ครับเอาครับแบบนี้ครับ ขยับเข้าไปเตะขวาครับโอ้โหไม่ดีแล้วครับเอาครับโดนลำตัวครับต้องนับครับ เอาครับ
Just stop.
ไหวไหมครับไม่ไหวครับ
All right. Now on round two, blue corner สิงห์ทองคลองครามมวยไทย
อะไรนะ ดูไฮไลท์ครับช่วงคู่ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้แฟนมวยทาง ออนไลน์นะครับก็ยังชมกัน เยอะพอสมควรครับตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะ